เสร็จเรียบร้อยจ้า ตำบักขามน้อยใส่อีปู มีแต่คนกินอ่างหลาย อยากกินตำบักขามใส่อีปูน้อย ล้างบักขามกันค่ะเพื่อนๆ เดี๋ยวแม่กิ่งสิตำบักขาม แล้วก็สิมากินตำบักขามอ่างค่ะ ไปไปไป ล้างก่อน ใส่แฮงจักหน่อยเด้อค่ะเพื่อนๆ ตำบักขามนี่มัน แม่ใส่กระเทียมลงไปกีบหนึ่งเด้อ เดี๋ยวตำพริกให้ละเอียดนิดนึงกันบ่ให้กระเด็น เดี๋ยวแม่สิเอาบักขามลงมาตำใส่อีก โอ้ย เป็นเมนูที่แซ่บ เดี๋ยวค่ะ เดี๋ยวสิเฮ็ดให้เบิ่ง เดี๋ยวสิไปตำเลย ปรุงเครื่องให้เบิ่งว่าใส่หยังแหน่ ตำบักขามน้อย แหลกหน่อยแหลกมากก็แล้วแต่เฮาเด้อค่ะ แต่ว่าแม่กิ่งก็สิบ่ได้เอาแหลกหลายหรอก ก็สิได้หย่ำนำแหน่จักหน่อย มื้อนี้ตำใส่ปูนาดอง ประมาณนี้ล่ะค่ะ เดี๋ยวสิปรุงแล้วน้ำตาล ก็ใส่น้ำปลา น้ำตาลลงไปนะคะ แล้วก็ผงชูรส แล้วก็แม่ก็สิน้ำปลาร้านิดหน่อย โอ้ บ่นิดหน่อยนะ ก็สินัวลึกอยู่บัดทีนี้ บัดทีนี้เฮาก็สิมายั่วให้เข้ากัน แล้วก็จะเอาปูน้อยมาใส่ค่ะ เป็นตานัวลึกอยู่เด้อค่ะ เผ็ดนัวลึกแน่นอน เดี๋ยวเอาปูมาใส่ก่อนค่ะ
อย่าถ่ายคลิปไปนะ อย่าถ่าย
ได้อีปูมายั่วใส่แล้วเด้ค่ะ แต่ว่าก็สิบ่ได้ตำแหลกปานใดค่ะ หอม นัวละค่ะ แซ่บแล้ว เดี๋ยวซิมก่อน ซิมเริ่มพี่น้อง เผ็ดเจ้าบ่ แซ่บ นัวลึกเผ็ดล้ำ จังงำยี่กับปู แซ่บ แซ่บคัก หายากเลย เดี๋ยวตักกันค่ะ ที่หมด ตักใส่ถ้วยก่อน เสร็จเรียบร้อยจ้า ตำบักขามน้อยใส่อีปู แซ่บๆ เด้อค่ะเพื่อนๆ ปลาร้านัวลึกมาก แซ่บหลาย แซ่บหลาย ไผมักคือกันนะคะ มาเด้อ มากิน